เตือนภัยครับถูกหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็ดาวน์รถครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชกำเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ ผู้เสียหายถูกหลอกให้รักแล้วก็พาไปดาวน์รถยนต์และเครื่องสำอางเสียหายกว่าสิบล้านบาทร้องให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งรัดดำเนินคดีหลังจากพบว่ามีผู้เสียหายถูกหลอกเหมือนกันจำนวนมากครับ กลุ่มผู้เสียหายกว่าสิบคนครับที่ถูกหลอกให้ดาวน์รถยนต์และก็ถูกหลอกซื้ออาหารเสริมมูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาทเขารวมตัวกันร้องเรียนกับทีมงานสายใหม่ต้องรอดครับแล้วก็นำหลักฐานมายื่นให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำการดำเนินคดี พฤติการของผู้ก่อเหตุเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าผู้เสียหายกลุ่มแรกเป็นผู้ชายนะฮะเขาอ้างว่าหญิงคนนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่าหมวยบุษราคำครับมาตีสนิทผ่านโปรแกรมหาคู่จากนั้นก็จะทักไปหาผู้ชายแล้วก็หลอกว่าจะคบหากันแล้วจากนั้นนะครับจะมีการออกอุบายว่าเคยมีแฟนแต่ว่าเลิกไปแล้วอยากจะคบหากับคนใหม่แล้วก็จะสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วก็จะให้ไปดาวน์รถยนต์ป้ายแดงตามโชว์รูมในย่านจังหวัดชลบุรีโดยใช้เอกสารส่วนตัวของฝ่ายชายทั้งหมดครับเมื่อออกรถมาได้แล้วเนี่ยก็จะนำรถเนี่ยไปแล้วก็เลิกติดต่อกับฝ่ายชายทันทีโดยที่ผู้เสียหายคนนี้ถูกหลอกให้ไปดาวน์รถยนต์สองคันต้องรับผิดชอบจ่ายค่าผ่อนรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับบอกว่าหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายแล้วยังได้รับแจ้งจากพนักงานขายของโชว์รูมรถแห่งหนึ่งว่าผู้หญิงคนนี้นะครับยังพาผู้ชายไปเลือกซื้อรถยนต์อยู่ครับโดยที่ผู้เสียหายแต่ละคนนั้นก็จะถูกหลอกใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก่อนที่จะพาไปดาวน์รถยนต์หากว่าไม่ได้เนี่ยก็จะไปดาวน์รถจักรยานยนต์แทนโดยเลือกรถที่มีราคาแพงครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดและเมื่อผู้เสียหายพยายามติดต่อกลับไปกลับถูกข่มขู่ถึงขั้นจะเอาชีวิตและก็ผู้ต้องหาคนนี้นะครับถือว่าเป็นภัยต่อสังคมและคาดว่าทำเป็นกระบวนการแต่สร้างความเสียหายให้กับกลุ่มผู้เสียหายจำนวนมากครับ อีกกลุ่มนี้เป็นผู้หญิงนะครับที่ว่าถูกหลอกนะฮะในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับโดยที่หญิงคนนี้เนี่ยหลอกมาตีสนิทก่อนโดยที่จะไปหาเหยื่อตามกลุ่มรถซิ่งแล้วก็กลุ่มขายเครื่องสำอางจากนั้นก็จะมีการชวนพูดคุยกันจนสนิทฮะแต่ว่าจะใช้เวลานานกว่ากลุ่มแรกประมาณสองปีและก็จะอ้างว่าอยากช่วยขายอาหารเสริมขอเหมาเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมไปขายต่อโดยมัดจำเพียงร้อยละสิบครับของราคาสินค้าแล้วก็จะเอาไปขายต่อครึ่งราคาของสินค้าผ่านร้านค้าส่งเพื่อให้ได้เงินเร็วแต่เมื่อถึงเวลาจ่ายเงินนะฮะผู้เสียหายกลับติดต่อไม่ได้ครับแล้วก็มีผู้เสียหายถูกหลอกลักษณะแบบนี้กว่าหนึ่งร้อยคนมูลค่าความเสียหายประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อคนเลยนะครับ โอ้โห หญิงคนนี้นี่เป็นภัยต่อสังคมจริงๆเลยนะฮะขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าคดีนี้ก็จะทำการสืบสวนโดยเร็วครับเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ากลุ่มนี้ทำกันเป็นกระบวนการ สามถึงสี่ คนครับโดยจะมีการตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็ขอศาลออกหมายจับถึงผู้เกี่ยวข้องและก็เชื่อว่ามีผู้เสียหายอีกจำนวนมากครับส่วนผู้ก่อเหตุนะครับเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าถูกใส่กำไล อี เอ็ม ด้วยนะแล้วก็ยังก่อเหตุหลอกผู้อื่นอยู่อีกก็จะไปตรวจสอบว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เคยถูกดำเนินคดีอะไรมาบ้างอ่าเพื่อนๆมีเบาะแสแจ้งมาได้เลยและฝากติดตามด้วยนะฮะรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ